สวัสดีครับ ถนัดเดิน IT ครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูสมาร์ทวอทช์ของ Samsung นะครับ นี่ครับผม Galaxy Watch 4 นะครับ ขนาดหน้าปัดนะครับ 40 มิลลิเมตรนะครับ มีสีดำนะครับ และสี pink gold นะครับ จำหน่ายในราคา 7,990 บาทนะครับ และอีกหนึ่งขนาดหน้าปัดนะครับ 44 มิลลิเมตรนะครับ มีสีดำและสีเขียวนะครับ มี 2 ราคานะครับ 8,990 บาท และ 10,900 บาทนะครับ นี่ครับ มาชมกันครับ นี่ด้านหน้านะครับ นี่ครับผมด้านข้าง นี่ครับ จอสวยมากนะครับ หน้าปัดเป็นทรงกลมนะครับ นี่ครับผม อีกหนึ่งรุ่นนะครับ Galaxy Watch 4 Classic นะครับ Galaxy Watch 4 Classic นะครับ รุ่นนี้นะครับออกแบบมาเพื่อนะครับ ผู้ที่แสวงหาความคลาสสิกนะครับ เหนือกาลเวลา หน้าปัดนะครับขนาด 4.6 มิลลิเมตรนะครับ กับตัวเลือกสีดำและสีเงินนะครับ หรูหราในราคา 11,900 บาท และ 13,900 บาทนะครับ ในตัวเรือนสีดำ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ